ยาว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  8BOTSBOYZ ครับ เยี่ย ตอนกูอยู่ในท้องกูถีบกระเพาะอาหารแม่แล้วพยาบาลบอกกูไม่หล่อกูเลยเอาตีนถีบแพทย์เขาให้กูกินนมแม่แต่กูกินหีแทนข้าวทารกคนอื่นยังร้องอูแวะแต่กูลุกเดิน8 9ตอนเด็กกูดูดแต่ยาบ้าแล้วแย่งอาม่าดูดยาเส้นกูเป็นทารกไม่แดกนมกูชอบผสมเหล้าเข้มๆกูชอบเด้าครูคณิตศาสตร์เด้าตั้งแต่ปากไปถึงเป้าแล้วกูชอบเย็ดคนที่มีผัวและชอบตอนผัวมึงโทรเข้าจะเอารางวัลไปอเมริกาเพื่อกินข้าวผัดอเมริกันไปมาเลเซียซื้อโรตีและตีกะหรี่ที่ปีนังถ้าทันจะไปโอซาก้าไปซิ่งฮอนด้าสักหนึ่งคันแวะเมืองโตเกียวแดกซูชิเย็ด ROE สักหนึ่งวันและพวก rapper มันล้นประเทศกูเลยต้องลดประชากรกูเสิร์ฟชนะแบบ3เซตซ้อนเหมือนเป็นพี่บอลพลาดอนหรือเป็นพี่อูธนาธรเพราะว่าหัวใจกูเป็นกระดาษไอ้พวกขี้ขาดมึงต้องสลดเพราะกูชอบตดใส่เด็กกากเก็บศพพวกเด็กกาก โย่ bye bye.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงไม่ใช่ตัวท็อปแต่แค่ขี้ก๊อปเลยอยากเป็น rapper อวยว่าขับแรมโบ้เงียบมาโชว์กูเห็นขับแทรกแต่พวกมึงก็ไม่ได้ล้อแต่ว่าทำไมพวกมึงไม่แอคเวอร์กูจับมึงผูกคอตายด้วยเสื้อลายไฟยี่ห้อของทราเชอร์ พวกมึงอ่อนเกินไป damn ดูแล้วไม่เพลินใจอู้สุดจะอ่อนเกินใครถ้าเฮลคือตลกพวกมึงก็เดินไปกูแค่อยากจะบอกเพราะตอนมึงลงไม่มีใครมานั่งปลอบความท้อแต่มึงเจ็บเหมือนกับหมาจนต่อความสุขที่เคยได้มันก็แค่คนหลอก bitch บ้านมึงมันจนแต่สายทองเอาแต่โชว์รวยกูไม่มองจะเล่นกับกูก็แต่ตองมีกูแมงคมอยากให้มึงได้ไหนลองมึงเอาแต่ talk shit มึงไม่ต้องมาชิดกูกูว่าความสำเร็จต่อให้มันเป็นพิษงูถ้ามึงคิดจะไฟขอให้มึงลองคิดดูกูแม่งกัดไม่ปล่อยยิ่งกว่ามาพันพิษบู ย่า
ตัวไหนคองมึงเด้งมา ไม่ต้องมาเข้มนะเพราะพวกกูเงียบนี่เล่นจังภาคใต้กูรันทั้งเส้นทางไม่ได้เรียกว่าแกงพวกกูระดับองค์กรเห็นหน้าพวกที่แพ้กูไม่อยากทนมองไอตัวที่ว่าแค่พวกกูแม่งสับจนงอชีพจรไม่เต้นแน่ๆไม่ใช่ไปจับตรงคอร้อยกูนี่ร้อยกูนี่ร้อยถอยกูไม่ถอยกูไม่ถอยใต้ที่ว่าร้อนที่ว่าร้อนเทียบกับกูก็ไม่น้อยก็ไม่น้อยก็ไม่น้อย เอาไทยตอนล่างพวกกูจอง อยากลองมันเลยพวกกูรอขวดที่หน้าลั่น ขวดไอ้หน้าด้านนะถ้าทางดูมาดมั่นนะแต่อย่ากลางแค่หน้าบ้านมันมีแค่นี้ไม่ลืมกระจำกูเชื่อแค่แบงก์กับปืนกระดามยังยืนอยู่ที่ที่ยืนประจำไอ้พวกข้างหลังยังดื้อจะตามไม่ว่ามีพวกหรือไม่มีใครไม่ว่ายังไงว่ากันที่ใจให้ตายยังไงคนตายก็ร้อยเพ พวกกูร้อยเพ แล้วกูนักเลงเอ้ยแย่แย่ เงี้ยวเงี้ยว
Yeah.
Rap is now the voice on four to what to the one Still dope like I always say ผมไม่เคยคงไม่ต้องสนหรอก AKA ต้องเผชิญหน้ากับพวก fake one all day ทำอะไรก็ทำมึงอย่ามัวโลเลโดนมันนะจนคุณต้องเดินโซเซโทษทีกูไม่ใช่คนชอบโมเมมึงจะหวังอะไรกับพวกไม่จริงใจและมึงจะทำไมที่กูเป็นคนจริงจังมึงจะเอายังไงไอ้พวกติงติงนางมึงรู้ดีสาวชอบคนมีตังค์มันไม่มีใครคงกระพันคนอยู่จีรังเพราะฉะนั้นจะรีบไล่โลดผมไม่ฟรีรันคำพูดคนมันแค่ลมไม่สามารถการันตีคนคือคน we all same ต่างกันแค่รวยหรือจนนาฬิกาบอกเวลามูลค่าความหมายชัดดีไม่ดีอยู่ที่ใจสมบูรณ์แบบมันไม่มีหรอกมีจริงมันก็ต้องมีหรอกแทงข้างหลังมันก็ดีออกความเครียดสะสมนานหมักหมมกูควรจะไปดีท็อกส่งเขากำลังจะมาต้องกลับประจำตำแหน่งพวกที่มึงไม่พายปากมึงอย่าแกว่งหากระสุนกูจะทะลุมาเกาะมึงจะแก่งหนาแค่ไปทำไมที่คนมองและแก่นสารพวกนั้นโลจิกเมื่อสัมมนาได้เสร็จอย่ามาพูดพร่ำมันเป็นน้ำลายได้เสร็จอย่าไปฟังใครที่ยังไม่เห็นด้วยตาและอย่าเพิ่งสรุปใครที่ยังไม่รู้ที่มา เย่ Peace out สันเต
Yeah, the war on season 4 AKA HEALOIN motherfucker ดาบกูมันคมผมจะเจียดในทุกบาร์ดังคมดาบผมจะฟันกันนภามึงอย่าพยองถ้ายังเป็นแค่เอกาเพราะว่ากูเป็นอสูรผมจะลากลงโลกาไม่มีดีกาเพราะกูแม่งเป็นสารเตี้ยผมจะลงทันตอนที่มึงนั้นมันเหี้ยเป็นแค่เศษเบียร์ที่จะสู้กับเศษเบี้ยเพราะพวกมึงมันเหี้ยจัดใครจะคบกับมึงเนี่ยเลียแข้งเลยค่ะตัวมาจบสอพอมึงจะตักอะไรจะพุ่งจะเป็นสวเคลียร์กูและไม่ต้องขึ้นไปสอนอเพราะกูพร้อมทุกเมื่อไม่ว่าหีหรือว่าดอพ่อมึงไม่สอนหรือว่ามึงไม่จำดีแต่ปากแต่ตัวเองไม่ทำด่าแต่คนอื่นแต่ตัวเองไม่ทำวิจารณ์เข้าไปไม่กลัวใครที่จะตามอยากกันดิบดีแต่โทษทีทำไม่ได้อยากกันดิบดีแต่โทษทีทำไม่ได้เพลงที่กูเขียนกูบอกเลยมันไม่ง่ายมึงไม่ดีแต่พูดกับกระทำแม่งไม่ง่ายไอ้ควายมึงจะพามาอะไรอีกรู้ว่ามึงผิดแต่ยังขอส่วนบุญอีกกูไม่สนหรอกว่าพวกมึงนั้นจะจิกเพราะพวกมึงมันได้ค่ายิ่งกว่าขี้ติดกูอีก motherfucker ในนครศรี AKA HEALOIN เยี่ยม แค่นี้ละThe What On คงจะรู้กันแล้ว เก๋าพอ
เอโยเอโย นะโมนะโมพุทธายะ สวีดัสสวัสดีครับ กระผมมีนามว่า AKA เด็กวัด ได้โปรดสดับ รับฟังเลยครับ Yeah alright กู AKA เด็กวัดฟังมึง rap ซีซั่นที่แล้วมีแต่พวกหัวแห้ว rap ปูปลาปลาฟลิปหมูโฟลหมารามเกกาสตาร์มึงมันยังดีที่ยังไม่เจอกับกูเมที่วัดกูจองไว้ให้หลายที่รอไอ้พวก wannabe ที่เข้ามาเจอกูเด็ดโถไอ้เม็ดแย่มึงต้องสีแงแก่มึงต้องตายแน่แน่มึงต้องกลับไปฟ้องแม่เจอเด็กวัดรังแก กูมาสอน rap ให้ไอ้พวกอยากดังเบื่อไอ้เด็กสังคังที่ยังไม่หายดีเสือกมาทำวดบีโถไอ้หนูทรพีบทกวีรามพี่สอนแค่นี้ฝังจำรามที่กูทำมันอาจไม่ดูสบทถ้อยคำที่กูจดเขียนบท flow มามึงด่าคนอื่นหมาหมาเดี๋ยวมึงเจอบาทายัดเข้าในเบ้าตาถ้าจะเสือปากดีหมดเวลากับคำที่ดูถอยสมองมึงอันน้อยนิดคิดเป็นแค่คำสถุนอยากให้มึงพินิจแล้วมาฟังรามกูมันอาจจะไม่หวือหวากูใช้ภาษาเรียบง่ายเชือดมึงได้สบายสไตล์ใครสไตล์มัน AKA เด็กวัดมา rap ให้มึงเห็น represent ฟังเอาไว้ใครอยากจะลองดีกูให้มึงคิดอีกทีมึงอาจจะตายฟรีเหยียบจมธรณี กลบด้วยพื้นปฐพี yeah.
เอ้ยยา เอ้ย ยาเอ้ยยาเอ้ยยา LIL JET เว้ยเอ้ยเอ้ยกูตื่นตี 4เพื่อมาหัด rap กูมีอินโอสคูเพราะกูเด็กครับพ่อกูบอกให้พอเพราะมึงอ่อนแอแต่กูสู้ขาดใจกูไม่ยอมแพ้แม่กูบอกให้เลิกไร้สาระแต่กู rap ไม่ถอยกูไม่ยอมพักสามีสั้นก่อนนี้กูไม่เคยลงเพราะกูยังอ่อนหัดกูเลยฝึกฝนกูไม่รู้ว่าพวกมึงน่ะเป็นใครแต่กูเจอได้หมดไม่ว่าหน้าไหนกูไม่สนว่ามึงน่ะสิลูกไผกูจะซัดแม่งให้ล่วงถ้ามึงคาใจอย่ามาวัดกับกูพวกกระโปกลากูจะซัดไม่ยั้งยายกูสั่งมากูให้1 นาทีมึงสั่งลาจะหมัดมวยควยไรมึงก็จัดมาถ้าพวกมึงเป็นนกกูจะเป็นหงส์ถ้าพวกมึงบินเลี้ยวกูจะบินตรงกูไม่ใช่ล่างผีกูไม่มียงแต่กูโหดสัสสัสตอนมาทับทรงมีแต่คนบอกให้กูอ่านหนังสือสอบอ่านหนังสือมากกว่า rap กูไม่ชอบหรอกความฝันกูหนักแน่นไม่เคย drop ฝันกูคือทัวร์คอนเสิร์ตมันกับไทยฮอป เอ้ย shit Let's get it เอ้ย
Rap is now ซีซั่น4กูไม่เคยสมัครเลยนะ Rap is now ซีซั่น4แล้วผมก็ rap อยู่ตรงนี้ ผมเริ่มหิวบะหมี่ Rap is now เป็นรายการของประเทศไทยที่ผมมาสมัคร เพราะว่าผมนะสนใจ ผมไม่รู้ทำไงไม่รู้จะแต่งลามด่าใคร ผมทำโดยหัวใจแล้วผมก็ rap ไป มันอาจจะไม่ฟัง rap มันอยู่ตรงนี้มันอาจจะดูไม่ดังเฮ้ยหลุดอะไรไปบ้าง แต่ผมก็ยัง rap ต่อ ผม rap ไปเรื่อยแล้วผมก็ทำเก๊กรอ ผมแค่ขี้มูกขึ้นมา แต่ผมไม่ได้เอาใส่ปาก แล้วผมก็ rap มันอยู่ตรงนี้ ผมไม่ได้มีคำหยาบ อยากจะทำมันต่อไป ใจผมไม่ฟอผมทำต่อไป ใจผมไม่ล่อ ผมเป็นเด็กเฮียชอบดูดกัญชา แล้วผมก็ rap มันอยู่ตรงนี้ฝีมือไม่พัฒนา ผมขับรถไปพัทยาไม่รู้ขับไปทำไร ผมกลับไปเล่นน้ำทะเลแต่มองไปมันสกปรกไง เฮ้ยทำไมมีคำว่าสกปรกแต่ผมก็ไม่ได้คิดลามกแค่อยากจะทำมันต่อ เฮ้ย มีสะดุดด้วยว่า แล้วผมก็ rap มันอยู่ตรงนี้ ผม rap ไม่ตรงจังหวะเฮ้ย มองอะไรมองอะไร กูอะมองอะไร กูไม่สมประกอบหรือไง โคตรเกลียนเลยสัตว์
AKA Market Season 4 ชาวต่างชาติมาช่วยกันแบบไม่มีเว้นวรรคเจ้าหน้าที่สูบน้ำกันแบบไม่มีเว้นพัก ชาวบ้านก็รับน้ำกันแบบไม่ใช่เล่นๆนะ ก็แต่ทำไมพวกนักข่าวชอบประโคมข่าวแต่เด็กครับ แล้วเด็กเนี่ยมันเป็นใครทำไมพวกมึงชอบอวยจังก็ติดถ้ำอยู่แป๊บเดียวโอ้โห เด็กช่างรวยจัง ได้เรียนในตอนโตโอ้โห เด็กช่างรวยตังก็ถ้ามีคนไปติดด้วยมึงอย่าให้คุยกันแล้วกัน แต่นี่ไม่โทษเด็กกูโทษผู้ใหญ่ที่เอาหน้า ก็พออะไรมันเป็นกระแสมึงแม่งก็อยากจะเอาบ้างทำให้เด็กมันดูแย่เพราะหลายหลายคนชอบแบบอ้างก็ไอทุนที่เอาไปให้มึงเก็บไว้ไหมเด็กกูจ้าคิดซะบ้าง ก่อนที่จะเกาะกระแสถ้าที่ทำมันไม่ถูกต้องก็โดนจ้องกันแนะกันแหนก็อุ้ยแหมทำมาเป็นอยากช่วยจังทำไมเรือล่มที่ภูเก็ตกูไม่เห็นมึงไปช่วยกันกูอยากให้ฟัง กูออกมาย้ำจากข่าวก็เจ้าหน้าที่หรือชาวต่างชาติมึงเห็นเป็นไพ่หรือบ่ากูถามจริง ๆ นี่มึงคนไทยหรือเปล่าไอทุนของเด็กที่ให้นี่มันยังใช่หรือเปล่า แล้วมึงก็ควรจะถอนในสิ่งที่มึงนั้นได้บอก ก็ทำให้เด็กเขาดูแย่นั่นแหละที่มึงนั้นควรออก หรือจะเข้าไปในถ้ำไอ้พวกระยำและกระจอกมึงหัดคิดก่อนซะบ้างไม่สนเลยว่าจะผิดระบอบ มันผิดระบบระเบียบที่เขาเคยเขียนและขีดไว้ และนี่ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมกูไม่อยากเปรียบนี่เข้าใจ แต่กูขอถามอย่างหนึ่งแล้วมึงควรรู้และจำไว้ว่าใครกันแน่ที่ควรได้มันยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมอะ เบื่อสังคมไทยวะ
โยอ่ะ NMs เว้ย เชียงใหม่ อ่ะ อ่ะอ่ะค่อยๆให้เสียงก็ไปเหมือนฝันร้ายจะตามไปเคาะประตูบ้านมึงเปิดวงการกันมาตั้งนานแต่กูฆาตกรรมกันด้วยลามกูถามมาคนที่อยู่รอดเฮ้ยมึงก็ออกมากันดิวัดถุยแสลงให้มันมากกว่าเอื้อนถ้าเกิดไม่เชื่อมึงกลับไปเปิดดูบรรทัดแรกกูแหวกคำซ้อนมามากกว่าของสี่มีกราฟยันนี11ให้มึงฟังจังหวะไม่ใช่แค่ตามบีทไม่มีกฎที่กูสื่อกูพลิกหมดที่ครูบอกพรีเซนต์เอาแต่เรื่องเดิมๆวกวนอย่างเคยมันน่ารำคาญว่ะไอ้สัส ถ้าสิ่งอย่างมึงพลงเข้าถิ่นเหนือระวังมึงจะออกไม่ได้อยากรู้เหมือนกันกระตุกหนัเสือดูจะเป็นไง2014มึงเองที่หลงทางก็เกมมันยังไม่จบเชียงใหม่พวกกูรันกันยันจนจบไงเอาตามที่เช็คประวัติกูยังเชียงใหม่ยังลั่นลั่นลั่นลองสิ่งยังมึงเข้างานและนี่คือการส่งสารอีสานใต้ถึงบางกอกสเตทเชียงใหม่ยังว่างงานรอให้พวกแม่งมาหาคำตอบไงคุย